นะครับ เรื่องแรกเราจะพูดถึงแอป เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมก็ได้ซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max หนึ่ง เทราไบต์มา สอง เครื่องนะฮะ ตอนแรกก็ใจหวั่นๆครับ ที่ว่ามีประเด็นกันว่าเรื่องของ เอ่อ เอ็ม ที โฟร์ ที่ว่าโหลดไม่ได้เนี่ย ตอนแรกก็หวั่นๆนะครับ หวั่นใจนะว่า เอ็ม ที โฟร์ มันจะอยู่ในเครื่องใหม่มันจะได้ไหมนะนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าโหลดได้ทุกอย่าง Happy Ending ครับนะฮะ สำหรับ iPhone สิบสี่ Pro Max ของผม หนึ่ง เทราไบต์ สีม่วงนะฮะ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยเนี่ยนะฮะ หลังจากที่ถ่ายโอนข้อมูลเรียบร้อย ผมก็ยังไม่ได้ลบข้อมูลจากเครื่องเดิมนะครับ เพราะว่าเราต้องเทสให้ดีที่สุดว่า เอ้ย ผลสุดท้ายแล้ว เอ็ม ที โฟร์ สำ จริงๆ เอ็ม ที โฟร์ สำคัญกว่ามือถืออีกนะ ถ้ามือถือเครื่องนั้นไม่สามารถมี เอ็ม ที โฟร์ ได้ ผมก็ไม่ซื้อนะ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผมได้ยินว่าคนที่เคยโหลดไว้แล้ว คนที่เคยโหลด เอ็ม ที โฟร์ ไว้แล้วใน iOS นะครับ และเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ย ให้เราไปที่การซื้อขายที่ซื้อแล้ว เอ่อ เขาเรียกอะไร สินค้าที่ซื้อแล้วอ่ะนะครับ มันก็จะขึ้น เอ็ม ที โฟร์ มา ซึ่งดีมากๆ มันให้เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ แล้วที่สำคัญ เอ็ม ที โฟร์ ก็กลับมาด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย ไหนใครที่เล็งไว้จะเปลี่ยนเครื่องมีไหมฮะ ใครที่เล็งๆไว้จะเปลี่ยนเครื่องมีไหมครับ นะ ถ้าคุณกำลังเล็งอยู่คุณไม่ต้องลังเลครับ นะฮะ คุณไม่ต้องลังเล คุณไปซื้อได้เลยนะ เอ็ม ที โฟร์ มันยังติดตั้งได้นะครับ โย่ และอีกไม่นานนี้นะครับ เอ็ม ที โฟร์ ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็คือที่ที่ได้ยินมานะครับ เริ่มเจรจากันแล้วนะครับ เอ็ม ที โฟร์ ก็มีสิทธิ์จะกลับมาใน iOS ในอีกเร็ววันนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นคนที่ เอ่อ คนที่ใจใจไม่ดีจาก iPhone ไป แล้วก็ไปซื้อ Android ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะ เพราะตอนนี้ iOS กลับมาแล้วนะครับ แต่รอเขาดีลกันเสร็จก่อนนะฮะ รอเขาคุยกันก่อน คุยกันเรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ดีลกันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อย ค่อย ค่อยซื้อมา แต่ด้วยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าใครเคยโหลดไว้แล้วในมือถือ ใครเคยโหลดไว้แล้วใน iPad ใครเคยโหลดไว้แล้วใน iCloud หรือ i Apple ไอ ดี เนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ปกตินะฮะ แล้วบางคนบอกว่า อาจารย์ผมมีเพื่อนครับ เพื่อนผมเพิ่งจะสมัคร เอ่อ เพื่อนผมเพิ่งจะหัดเทรดใน Apple ไอ ดี ของเพื่อนผมอะไม่มี เอ็ม ที โฟร์ ครับ ทำยังไงดี มีวิธีออก มีวิธีทางออกครับ วิธีทางออกง่ายๆเลยครับ คือให้คุณนะครับสลับ Apple ไอ ดี กับเพื่อนเป็นการชั่วคราวนะฮะ เช่น เอ่อ เพื่อน เพื่อนผมไม่มี เอ็ม ที โฟร์ แต่ผมมี ผมก็แค่เอา Apple ไอ ดี ของผมไปล็อกอินในเครื่องเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง ล็อกอินเสร็จปุ๊บ ไปสินค้าที่ซื้อแล้ว แล้วก็โหลด เอ็ม ที โฟร์ ใส่เครื่องเพื่อน แล้วค่อยล็อกเอาท์ออก แล้วก็มาล็อก กลับมาล็อกอินเครื่องเราอีกทีหนึ่ง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันสำคัญอยู่ที่ Apple ไอ ดี ครับ นะ ถ้าใครนะฮะยังไม่มี อ่า แอป MT4 นะครับ ใน iOS เนี่ย ก็ให้หาคนใกล้ๆตัวนะครับ หรือที่เป็นนักเทรดด้วยกันที่เขาเทรดอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็ขอยืม Apple ไอ ดี เขาชั่วครู่ เพื่อทำการโหลด MT4 นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ MT4 ยังโหลดได้ปกตินะครับสำหรับสินค้าที่ซื้อแล้วนะครับ แต่ในส่วนของใครที่เพิ่งโหลดใหม่กิ้งเลยเนี่ยนะฮะ ยังไม่มีประวัติ MT4 ผมก็มองว่าก็ แนะนำก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือยืมเพื่อยืม Apple ไอ ดี เพื่อนนะครับ เล่นยังไงครับพี่ Android ได้ไหม Android มันก็ต้องได้อยู่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง iOS เพราะว่า iOS มีประเด็นอยู่นะฮะ คือเขาแค่เอาแอปออกจากการดาวน์โหลด แต่ในฐานข้อมูล iOS มันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย นะฮะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ มันก็ยังอยู่ในสินค้าที่ซื้อแล้วสรุปตามนี้ครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ นะฮะบอกต่อเพื่อนกันได้เพื่อบอกต่อคนอื่นๆก็ด้วยนะครับ เปลี่ยนเครื่องได้ไม่ต้องห่วงสำหรับมือใหม่ก็แค่ขอยืม Apple ไอ ดี กับคนที่มีอยู่แล้วแค่นั้นเองครับ ขอยืมชั่วคราวนะครับ ไม่ต้องยืมมานาน นะเอาละครับวันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่านะครับ MT4 กันดีกว่านะครับ เพราะผมเดาว่าบางคนยังไม่เคยที่จะตั้งค่า MT4 กันเลยใช่ไหม วันนี้เราจะมาตั้งค่า MT4 ไปพร้อมๆกันนะครับนะผมจะไม่พูดถึงกราฟที่ผมตั้งค่าไปแล้วแล้วกัน ผมจะพูดถึงกราฟที่ผมยังไม่เคยตั้งค่านะครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับ iPad นะครับ ก็ ครั้งแรกที่เราโหลด iPad มานะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นขาวดำขาวดำสลับกันแล้วครับ การดูเส้น bid ask ก็จะงงๆหน่อยนะบางคนก็อยากให้ผมบอกเหลือเกินว่าอาจารย์เกมตั้งค่าอินดี้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปอย่างช้าๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็หลังจากที่เราโหลด iPad มาหรือ iPhone มาเนี่ย ฟังก์ชันมันใช้คล้ายๆกันครับนะเรา Android ก็เหมือนกันนะ ฟังก์ชันใช้คล้ายๆกัน เราก็ถ้าเป็น Apple ต้องแตะหน้าจอทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็ไปที่ตั้งค่าได้เลยนะครับรูปฟันเฟืองอะครับทำยังไงก็ได้ หาฟันเฟืองให้เจอ หาฟันเฟืองเจอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่คำว่ากราฟแท่งเทียน ซึ่งมันกดไว้อยู่แล้วนะฮะ ให้เราเลือกเส้นราคา เอ เอส เค ครับ ตัวแบ่งเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ Trade Level ครับ หลังจากนั้นเราไปที่เอ่อ One Click Trading ก็ได้ครับ นะ One Click Trading ด้วยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ Data Window ด้วยนะฮะ แล้วไปที่คำว่าสีครับ สีนะครับ พื้นหน้าเป็นสีขาวดีอยู่แล้วครับ เส้นตารางครับ เอาเลือกเป็นสีดำเลยนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ความเปลี่ยนแปลง แท่งราคาขาขึ้นนะครับ บางคนก็จะใช้สีแดง นะ บางคนใช้สีฟ้า สีเขียวแล้วแต่นะครับ แท่งราคา เอ้ย ขาขึ้นดิ ขาขึ้นต้องสีเขียว อ่ะ สีพาสเทลแล้วกันนะครับ ขาลงสีแดงครับ นะฮะ แล้วก็ขาขึ้นอีกนะฮะ พาสเทลครับ นะ โอ้พาสเทลเกิน เอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะได้อยู่ ต่อมาครับ ก็แท่งเทียนลงครับ ไปเรื่อยๆครับ แดงสลับกับเขียว แดงสลับกับเขียวครับ ต่อมาราคา bid ครับ เส้นราคา bid ให้เลือกสีเหลืองครับ มองเห็นชัดดี มันจะมีเส้นเหลืองกับเส้นแดงนะครับ ต่อมาครับ trade level ปกติแล้ว basic เนี่ยเขาจะใช้สีเขียวนะฮะ แต่เอาเป็นว่าใครที่เป็นลูกศิษย์ผมนะครับ อยากให้ผมสังเกตง่ายๆ หรืออยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ เราเรานัดกันไหม เราเอาสีชมพูครับ trade level เราจะเป็นสีชมพูนะครับ โอเคครับ กลับมา แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ อันดับแรกเราได้มาแล้วครับ กราฟ Forex ที่เสถียร บางคนถามอาจารย์ทำยังไงอ่ะให้หน้าจออาจารย์เป็นสีดำ ถ้าเป็น iPhone หรือ Apple นะฮะ เอ่อ หรือเป็น iPad นะครับ ให้เลือกเป็นโหมดมืดครับ เห็นคำว่าโหมดมืดไหมครับ ให้เราแตะโหมดมืด อันนี้คือโหมดสว่างครับ โหมดสว่างเนี่ยอาจจะแสบตาคนดูนะฮะ เราปรับเป็นโหมดมืดดีกว่า โหมดมืดทุกอย่างก็จะมืดหมดดำหมด เพราะไม่งั้นบางคนก็จะถามว่าอาจารย์ทำยังไงให้จอเป็นสีดำ ก็เลือกปรับเป็นโหมดมืดโหมดสว่างครับ แต่สำหรับเอ่อ iOS เอ่อ Android ผมไม่ทราบว่าปรับตรงไหนนะ ต่อมาครับ เขาให้ อาร์ เอส ไอ เรามา เราไม่สนใจครับ ปัดปัดทิ้งไป แต่เวลาเราจะทำอะไรพวกนี้เราแตะหน้าจอค้างทีหนึ่งนะฮะ มันจะขึ้นกากบาทให้เราปิดเอง ทีนี้ครับ เรามาตั้งค่า indicator กันบ้าง อันนี้คือสิ่งที่หลายคน ร้องขอกันเข้ามานะครับ คืออยากให้ทางเราตั้ง indicator ให้ชมกัน งั้นเรามาครับ ถ้าเป็นมือถือหาคำว่าตัว F ครับ ตัว F ที่มันจะเป็นเหมือน F โค้งๆหน่อย F fit ปานะ กดที่หน้าต่างหลักครับ อันดับแรกให้เราเลือกนะฮะ Bollinger Band ก่อนนะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้เลยครับ ใช้กับ Weighted นะฮะ Weighted Close นะฮะ ให้ตั้งค่าตามนี้ครับ รูปแบบนะครับให้เป็นสีส้มนะจะได้ดูง่ายนะครับ สีส้ม แล้วก็ ยี่สิบ ศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กดเสร็จสิ้นเข้าไป ไปที่หน้าต่างหลักต่อครับ ไปที่ moving average ครับ moving average ให้เลือกเป็น สิบสี่ ครับ แล้วก็สีนะครับ ให้เลือกเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ อ่า นะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมีสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ มาต่อครับ มาที่ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ เอ็ม เอ ซี ดี เอาตามผมเลยครับ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า ใครไม่ทันกด stop เอานะฮะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้จะปรากฏ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ด้านล่างแล้วนะฮะ เราก็จัด balance ของมันนะฮะ ให้อยู่ในปริมาณที่พอดีกันนะฮะ พอดีกับพอดีกับหน้าจอนะฮะ นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มาแล้วนะครับ ต่อมาไปทำที่ตัว F ต่อ ทีนี้บางคนเนี่ยก็จะเลือกหน้าต่าง อันนี้อันนี้เป็นบทสำคัญนะครับ คือบางคนเนี่ยเลือกที่จะเพิ่มหน้าต่างใหม่เลย กับบางคนแทรกหน้าต่าง เดี๋ยวผมสอนคนที่จะเพิ่มหน้าต่างก่อนนะครับ ให้เราไปที่หน้าต่างหลักนะครับ แล้วก็เลือก อาร์ เอส ไอ ครับ Relative นะฮะ Index นะฮะ อ่ะ ตั้งค่าตามนี้เลยครับ สามสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้นะฮะ ก็เลือกเป็น สิบสี่ เหมือนกัน Weighted Code เหมือนกัน แล้วกดเสร็จสิ้นครับ จะสังเกตไหมครับว่าตอนนี้เราจะมี ช่อง สอง ช่องนะฮะ นะจะเราจะมีช่อง สอง ช่องนะครับ คือช่องบนจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ช่องล่างเป็น อาร์ เอส ไอ แล้วถ้าเกิดเราจะเพิ่มอีกนะครับ ให้ไปที่หน้าต่างหลักครับ แล้วก็เพิ่ม Sto นะฮะ Sto ตั้งค่าตามนี้ครับ สามห้าสามสาม นะครับ High Low นะฮะ Exponential นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบ แปดสิบ กดเสร็จสิ้นไปครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เราจะมี สาม กราฟด้วยกัน นะฮะ สาม กราฟที่อยู่ด้านล่างด้วยกัน ซึ่งถือว่าเยอะไหม เยอะมาก ตาลายไหม ลายมาก เรามีวิธีให้มันแทรกกันด้วยครับ เราปิดไปฮะ ปิดไปฮะ นะฮะ เราปิดไปหมดแล้วนะ แล้วเราเริ่มใหม่ครับ มาที่ตัว F ครับ ถ้าเราจะเพิ่มให้มันอยู่ด้วยกันใน เอ็ม เอ ซี ดี เราก็ไปคำว่า indicator window หนึ่งครับ แล้วเราก็ใส่ค่าเมื่อกี้เหมือนเดิม คือ อาร์ เอส ไอ นะฮะ แล้วก็ไปที่หน้าต่าง Windows หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Store นะครับ Hashtag นะฮะ กดเสร็จสิ้น นะครับ มันก็จะอยู่รวมกันในช่องเดียว ซึ่ง อ่ะโอเค มันอาจจะดูยากกว่าเดิม แต่ว่ามันมันดู มันดูเห็น มันเห็นกราฟชัดขึ้นนะครับ จริงๆการเทรดเนี่ยหลักๆเราดูกราฟนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันเป็นแค่ตัวพยากรณ์ที่คอยช่วยเหลือเราในยามคับขันนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครจะตั้งค่าตามผมก็ตั้งประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ บางคนก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าตัว Parabolic เอส เอ อาร์ ครับ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็แตะเข้าไป นะ Parabolic เอส เอ อาร์ ผมจำได้ว่าผมสอนไปแล้วนะครับ Parabolic เอส เอ อาร์ คือการดูจุดกลับตัวนะครับ ให้ดูว่าแรง buy แรง sell มีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแรงกันหรือยังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแรงขา buy แรงขา sell นะฮะ ถ้าขา sell ตัว Parabolic จะอยู่ด้านบน ถ้าขา buy ตัว Parabolic จะอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็คือง่ายๆ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็จะเอาออกนะครับ เห็นแล้วมันลายตา นะฮะ เอาอ่ะเมื่อกี้เอาออกถูกไหมเนี่ย Parabolic ก็ถูกนี่หว่า โอเค ออกละ นะฮะ ที่ผมใช้อยู่หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ทองเลยนะฮะ อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากจบการสอนตั้งค่า เอ็ม ที โฟร์ ไปแล้ว ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการหาจุดกลับตัวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราตั้ง เอ็ม ที โฟร์ กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เซตประมาณนี้นะฮะ เซตประมาณนี้ก็สามารถทำเงินให้เราได้หลักแสน หลักล้าน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบบาทก็ทำได้นะฮะ ทำได้ทุกบาทเลย ถ้าตั้งค่าประมาณนี้ ซึ่งตั้งค่าประมาณนี้มันช่วยเราได้เยอะมาก บางคนถามว่า และ indicator แบบนั้น indicator แบบนี้ใช้ดูอะไร ผมบอกเลยว่าผมบอกไปหมดแล้ว แล้วไปดูคลิปเก่าๆเอาในช่องนะฮะ ช่องเรามีคลิปอยู่เป็นร้อยคลิป ก็ไปไล่หาดูเอาเองนะครับ ถ้าดูครบมั่นใจว่าทำเงินได้แน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเรียนเลยสักบาทเดียวนะครับ